สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายจิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินยำวุ้นเส้นนำกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยำวุ้นเส้นเผ็ดๆแซ่บๆกินเนาะค่ะเนาะใส่กุ้งหนึ่งกิโลค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็วุ้นเส้นตาต้นสนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักกับพี่น้องค่ะกับผักสลัดเด้อค่ะเด้อผักสลัดแล้วก็ปาปริก้าพี่น้องค่ะเนาะแล้วพริกหวานพริกหยวกเนาะค่ะเนาะ สองชนิดค่ะพี่น้องค่ะสีขาวกับสีแดงเด้อค่ะเด้อแล้วก็ผักสีหอมพี่น้องค่ะประมาณนี้แหละค่ะเนาะ อันนี้ของหวานพี่น้องค่ะเนาะ ของหวานจ้าพี่น้องค่ะลูกพลับพี่น้องค่ะเนาะลูกพลับค่ะพี่น้องค่ะอืมอ่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้ออ่ะลงมือกินกันเลยเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะเด้อใส่มือเนาะค่ะเนาะ วุ้นเส้นมันต้องใส่มือพี่น้องค่ะมันกินยากใส่ซ้อนส้อมเด้อค่ะเด้อซ้อนส้อมเตรียมมาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ขอขอซิมก่อนเด้อค่ะเด้อคำนี้คือคำซิมเด้อค่ะเด้อ นี่พี่น้องค่ะเส้นยาวยาวยำวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง อืม อือหือ แซ่บพี่น้องคะ <coughs> เดี๋ยว เอาซ้อนส้อมให้เบิ้งพี่น้องคะ ว่าเส้นยาวขนาดใดเนาะค่ะพี่น้องเป็นเส้นดีดีพี่น้องคะวุ้นเส้นตาต้นสนเด้อพี่น้อง ชอบแบบนี้เด้อค่ะเด้อบ่ชอบแบบตัดขาดขาดนะพี่น้องคะชอบเส้นยาวๆค่ะ นี่ค่ะเนาะพี่น้อง วุ้นเส้นตาต้นสนพี่น้องคะ กุ้งหนึ่งกิโลเด้อค่ะเด้อกุ้งไส้นี่พี่น้องคะไม่ได้กุ้งไส้นี่เนาะนี่ หนึ่งกิโลค่ะ อืม อือหือ <coughs> อืม แซ่บพี่น้องคะแซ่บแซ่บ เอาแบบยาวๆเนี่ยแหละค่ะบ่ต้องตัดเนาะค่ะเนาะบางคนก็ตัดเด้อค่ะเด้อ อืม อือหือ ผักสลัด อือหือ กรอบมาก อือหือ อือหือ รสชาติแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะเข้มข้น อืม ใส่พริกเกินห้าสิบหน่วยแล้วพี่น้องค่ะใส่พริกเป็นร้อย อืม กุ้ง อือหือ หวาน อืม อืม กุ้งรุ่นนี้พี่น้อง อืม เสียงหอม กุ้งโลนึงพี่น้องค่ะ หายไปใส่เบอร์ละกุ้งโอ้พี่ ข้างล่างพี่ กุ้งโลนึง รุ่นขนาดนี้แซ่บคือกันพี่น้อง อืม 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 ตามในวุ้นเส้น อืม รสชาติเข้มข้นเด้อพี่น้อง พริกเกือบร้อยเลย อืม กรอบครับ พริกกรอบกรอบ อืม อือหือ ตามในวุ้นเส้น กินคนเดียวเด้อค่ะเด้อ กินคนเดียว วุ้นเส้นหนึ่งห่อ ตาต้นสน พริกหยวก อืม อร่อย ห่อเดียวก็ได้หลายแล้วพี่น้องค่ะ ห่อเล็กเด้อพี่น้องค่ะห่อเล็ก ได้หลายเอง อืม อืม แซ่บแซ่บ summer พี่น้องค่ะฝนตก summer อือหือ กุ้งหนึ่งกิโลไปไหนหมด อยู่ข้างล่างเบิด อืม อืม ผักชีหอมพี่น้อง อืม อืม อือหือ สุดยอด กินไปเรื่อยๆได้พี่น้องคะมันสิขาดตอน นี่ขาดตอนกินไปเรื่อยๆมะเขือเทศหวานมาก ปาปริก้า อือหือ จะขาดตอนพี่น้อง กุ้ง ผัก อืม อือหือ อีกขบวนหนึ่งพี่น้อง อีกขบวนหนึ่งเนาะ วุ้นเส้นก้อนพี่น้อง อีกหนึ่งขบวน อืม ม้วนเข้าไป นี่หนึ่งขบวนก่อน อือหือ ตามด้วยมะเขือเทศ ปาปริก้า <coughs> กุ้ง ตัวเดียวก็ได้พี่น้อง กุ้ง ผัก อือหือ อร่อยมากพี่น้องค่ะอิ่มเลยเด้อค่ะเด้อ ยำวุ้นเส้น ห่อหนึ่ง กุ้งหนึ่งโล อิ่มแล้วพี่น้อง ไปกินของหวานไม่ได้พี่น้องค่ะ กินของหวานจะเข้ากันเด้อค่ะเด้อ หมากลูกพลับพี่น้องค่ะเนาะ ลูกพลับ อืม แก้เผ็ดแก้เผ็ดค่ะแก้เผ็ด นี่ค่ะพี่น้องล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อบางคนก็เอาเปลือกออกพี่น้องค่ะเนาะเอาเปลือกออกก็ได้บ่ออกก็ได้พี่น้องค่ะแล้วแต่ นี่ อืมอร่อยหวาน กรอบมาก กรอบ อืม อือหือ ขออนุญาตปิดคลิปแล้วค่ะเด้อเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะขอบพระคุณนะคะเด้อสวัสดีค่ะ